กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
กลับมาชมรายการช่วงนี้จะมาดูคะแนนกันนะครับนครสวรรค์นำอยู่ 15 คะแนนนะครับคะแนนของน้องวันจากนครสวรรค์ก็คือ มาแล้วนะครับ943 ครับ
943 943 รวมกันแล้วไป 958
943นะครับ 8 958แล้วบวก
958 เพราะนั้น F ถ้าขึ้นเกินกว่า 958 คุณจะเป็นตัวนำเลยอยู่ท็อปในตาราง มาดูครับคะแนนของน้อง F จากบุรีรัมย์คือ972 972 972 คะแนนครับ
โอ้เยอะมาก
972 คะแนน
โอ้โห
โอ้โห ที่หนึ่งคือจังหวัดบุรีรัมย์
นะฮะ ครับ
972 คะแนนนะฮะ
อันดับ2จะเป็นนครสวรรค์958อุดรยังศูนย์อยู่เพราะยังไม่ได้แข่ง
อุดรยังไม่ได้แข่ง
อ้าวสัปดาห์หน้าอุดรเจอบุรีรัมย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนฮากับเงาเสียงยุยญาติเยอะ
แววตาดูแววตา
ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรบเรื่องราวในใจ
แล้วมองไปที่ต้นเสียงด้วย
เน่ดู
อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกจริตแล้ว
ป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามากี่คน ป้าป้าค่ะคอยป้านานจังนั่งง่วง
บุรีรัมย์ปะทะอุดรธานี
เงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาน
คึกคักคึกคึกอยากจะลองลึกให้มันรักรัก
หลังละครจบ
สุขใจเพราะรักของสองเราในวันนี้ เป็นรักยืนต้นที่สวยงามให้ร่มเงา อย่างรักกลางใจของสองเรา